กันนะ
อย่างนี้ก่อนเราจะบอกให้ฟังนะทำไมพระแก้วปีนี้จึงยิ่งใหญ่มีอีกนะ มีอีกเยอะผมบอกเลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวหนูหาอัลบั้มแล้วก็ใส่ไว้ถามว่าเหรียญเนี้ยมีความสำคัญยังไงพระแก้วมรกตอ่ะนะเพื่อนๆฟังนะคือมีใครเคยบอกคุณไหม ว่าเหรียญเนี้ยเขาสร้างทำไม เหรียญเนี้ย สร้างในปี 2475 พระศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์น้อยอยู่กับพิธี ปี 2475 ครบรอบ 150 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ สัญลักษณ์สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์คือพระแก้วมรกต ทั้งหมดทั้งมวลน่ะทำไมผมจึงศรัทธาเหรียญพระแก้ว แล้วเหรียญเนี้ยสร้างในปี 2475 กรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาขึ้นในปี 2325 เห็นป่ะครบ200 ปี 2525 ถูกไหม ครบ200 ปีเนี่ยคือ 2525 เห็นไหมเพราะนะฉลองอะนะ 2325 2475 คือฉลองครบรอบ150 ปี ซึ่ง ในนั้นมีในปีนั้นมีการสมโภชครั้งยิ่งใหญ่ คุณย้อนภาพแล้วนึกไปนะ มีการฉลองสะพาน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีการฉลองรูปปั้น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้านั่นแหละ และ มีการสร้างเหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
พระเนี่ย มีเก๊ มีแท้ แล้วก็มี
เสริม
อย่างนี้แท้แต่กระไหลใหม่
เข้าใจ
ก็คือแท้
ครับ
แท้กระไหลใหม่ก็คือแท้แท้เอาไปชุบเอง คุณเห็นไหมครับว่า ดังนั้นน่ะเราจะดูพระแท้หรือไม่แท้เนี่ยเราต้องเคยเห็นของจริง เหมือน คนอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมปลอมตัวไปใส่ชุดตำรวจคุณเห็นผมจริงๆผมก็รู้ว่าเนี่ยคือผม
ครับ
ถึงผมไม่ได้เป็นตำรวจ อย่างพระแท้เนี่ยถ้าชุบใหม่เราก็มีจุดดูว่าแท้ตรงไหน พระแท้ ตัดหู อย่างเงี้ยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยวันเนี้ยผมอะได้เหรียญพระแก้วมาเหรียญหนึ่ง ต้องบอกก่อนว่าผมอะ เป็นคนชอบเหรียญพระแก้ว กับพระพุทธสิหิงค์ นะครับรู้ไหมครับเพราะอะไรสวัสดีทุกท่านเลย โอ้ขอน้ำขวดหนึ่งมีกาแฟไหมลูก
มีกาแฟซอง
ขอกาแฟแอดมินขอกาแฟบ้านนู้นได้ไหมลูกในตู้อะ นะตู้ในครัวนั่นแหละเปิดมาจากอยู่ข้างเนี้ย นะครับ เพราะว่า พระแก้ว กับพระพุทธสิหิงค์ คือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา พระพุทธที่เป็นสัญลักษณ์ ของพระพุทธศาสนา นะ ถ้าเกิดว่า ในอดีตดั้งเดิมเลยเนี่ย นะ พระพุทธที่เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาคือสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือพระพุทธสิหิงค์ นะทำไมนครปฐม มีพระพุทธสิหิงค์ ทำไม นะครับนครศรีธรรมราช มีพระพุทธสิหิงค์ ทำไมเมืองเชียงใหม่มีพระพุทธสิหิงค์ ผมเอาว่าอยุธยาก็ต้องมีพระพุทธสิหิงค์
พี่ถามว่าพระพุทธสิหิงค์อยู่เหนือหรือใต้ครับลุงโอ๊ต
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าพระพุทธสิหิงค์อยู่ทั่วไปในอาณาจักรที่รับพุทธเถรวาท ถ้าศาสนาพุทธไปถึงที่ไหน เหมือนกันเลย ไปถึงที่ไหนก็สมัยก่อนจะสร้างพระพุทธนะสิหิงค์ นั่นคือเขาเรียกว่า พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงเก่า ส่วนพระแก้วมรกตเนี่ย สร้างขึ้นมาทีหลัง นะเป็นตัวแทนของกลุ่มพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงใหม่ ว่า พระที่หล่อจาก สำริดหรือโลหะเนี่ย นะสามารถที่จะหลอมละลายได้ แต่ถ้าพระที่แกะสลักจากหิน หลอมไม่ละลาย ดังนั้น นะฮะตำนานพระแก้ว เขาก็จะมีตำนานของเขาเขาก็แต่งตำนานของเขา นะครับ นะตำนานพระพุทธสีหิงทุกวันนี้ผมเชื่อหลายๆคนไม่รู้ว่าพระพุทธสีหิงคือสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธ รายงานตัวสวัสดีครับทุกท่านครับนะคราวนี้พระแก้วมรกตกับพระพุทธสีหิงผมชอบทั้งสองอย่าง เห็นไหมเหรียญพระพุทธสีหิง แพงแต่พระแก้วเนี่ยที่ผมชอบมากเพราะว่า ชื่อของเมืองหลวงเราเนี่ยชื่อของกรุงเทพ นะกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตน์ ราชธานีบุรีรมย์บรมราชนิเวศมหาสถานอมรวิมานอวตารสถิต
โอ้โหสุดยอดจำได้หมด
ไม่ใช่อันเนี้ยเขากล่าวถึงเมืองที่เป็นที่สถิตของพระแก้วมรกต ซึ่งสร้างโดยพระวิษณุกรรม ดังนั้น เมืองหลวงเราเนี่ยคำแปลของชื่อ นะเมืองหลวงกรุงเทพเนี่ย คือเมืองที่เป็นที่สถิตมีพระแก้วมรกตที่สักถูกสร้างโดยพระวิษณุ ดังนั้นพระแก้ว จึงเป็นพระพุทธที่มีความสำคัญมาก ซึ่งเซียนพระบอกพระแก้วไม่แพงพระนั่น อย่าไปฟัง เอาว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะต้องพระแก้ว ซึ่งพระแก้วมีสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นี่ เหรียญพระแก้วลงยาต่างๆอ่ะ ที่เป็นเหรียญตัดแปะที่เป็นเหรียญฉลุอ่ะ เอาว่าจริงๆแล้วพระเครื่องที่ควรจะแพงในเหรียญพระพุทธนะคือวัดเบญ
เบญจมะ
วัดเบญมีการสร้างเหรียญโดยการฉลุตัดแปะแล้วลงยา ซึ่งนั่นเป็นเทคโนโลยี การผลิต วัตถุมงคล ยุคแรกๆของ เมืองไทย ถูกไหมฮะทุกวันนี้การตั้งราคาการให้มูลค่าเนี่ยมันเกิดจากเซียนที่มีอะไรจับกลุ่มกันแล้วอยากให้สิ่งนั้นแพงโอเคมันก็พระมีพุทธคุณเหมือนกันหมด ถ้าในเป็นเชิงพระเก่า ที่เราบอกนะแต่พุทธคุณมากน้อยนะอันนั้นเราไม่รู้ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราได้ลองแขวน วัตถุมงคลที่สร้างในยุคแรกๆผมเอาว่าเขาต้องทำถึงพิธีกรรมต้องถึง แล้วในยุครัชกาลที่5นี่เป็นยุคที่ผมต้องบอกว่า เรื่องพระเวทนี่ มีความเชื่อความศรัทธา อย่างหนักหน่วงไม่งั้นพระนะท่านจะสร้างตาแผ่นดินเหรอครับ เนี่ยให้เพื่อนๆเข้าใจว่าพระแก้วมรกต นี่คือพระ ประจำ กรุงรัตนโกสินทร์ประจำเมืองเรา นะ เขาแย่งชิงกันทุกแว่นแคว้นเพื่ออยากจะได้องค์พระแก้วไปประดิษฐานในเมืองตัวเองในแว่นแคว้นตัวเอง เซียนพระมาบอกพระแก้วไม่แพงซะงั้น จริงๆ พระแก้วมรกตเนี่ยต้อง บันดาลโชคบันดาลพุทธคุณได้ ไม่แพ้โสธรเหรียญละล้าน ไม่แพ้ชินราชเหรียญละล้านเอา ไม่แพ้บ้านแหลมเหรียญละล้านเอา เพียงแต่คุณเห็นไหมครับว่านักเล่นพระหรือเซียนพระที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์เหล่านี้ ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะดังนั้นการที่ นะ เรามาเจอกันในครอบครัวสันขวานครอบครัวที่ นะ เราเล่นพระด้วยศรัทธาถ้าอยากจะเล่นเป็นพุทธพาณิชย์ก็ต้องเกิดจากศรัทธาก่อน นะพระที่เก็บแล้วรู้ประวัติรู้เรื่องราวเนี่ยรู้เหมือนกันเนี่ยนั่นแหละครับจึงจะเป็นพระที่เก็บแล้วไม่ลดคุณค่ายิ่งเก่ายิ่งมีจำนวนน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการเก็บไว้ก็มีคุณค่าและเพิ่มมูลค่าได้ นะจำไม่ผิดในสมัยร.5 มีกระทรวงเวทมนต์ครับถึงบอกว่ารัชกาลที่5นี่เป็นนะเป็นช่วงที่ประเทศเราเนี่ยให้ความสำคัญ นะกับประวัติศาสตร์และให้ความสำคัญกับเรื่องพระเวท
เรื่องจริงพี่มีกระทรวงเวทมนต์
มี
เหรอ โอ้โหไม่รู้ฟังแล้วไปเล่าใครฟังเขาว่าผมบ้าแน่เลย
จริง นะครับ ดังนั้นผมบอกว่าใครอยากรวยนะคุณลองแขวนพระแก้วคุณต้องเชื่อประวัติศาสตร์วันนี้ผมให้คุณไปศึกษาประวัติศาสตร์พระแก้ว คุณรู้ไหมครับว่าพระแก้วเนี่ย เราเนี่ยเอามาจากเวียงจันทน์เนี่ยนะตอนในอดีตนะ มีการแห่เรือไปรับ พระเจ้าตากเนี่ย ให้ไปนะอัญเชิญพระแก้วเนี่ยลงมาตามแม่น้ำโขงแม่น้ำนะมูลแม่น้ำป่าสัก โอเคอันนี้ไม่ต้องร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนโอเค
อร่อย
เอาเหรอไม่เป็นไรไม่
ถ้าไม่ร้อนไม่ต้องเอาหลอดนี่แชร์สวยไหม
จ๋า ทำเองนะพี่
อ่ะทำเองสิ นี่แก้วโลโก้ SK Check เวลากินแก้วนี้รสชาติจะดีกว่าปกติ <laughs> ไปต่อ นะ ซึ่งผมถามว่ามีพระพุทธสำคัญองค์ไหน ที่มีการจัดขบวนแห่ต้อนรับยิ่งใหญ่ทำพระแก้วไม่มีคุณรู้ไหมครับพระเจ้าตากสินเนี่ย ในแม่น้ำอ่ะที่ล่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยขึ้นไปรอรับพระแก้วที่บางธรณี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โขนเนี่ยก็ปาเข้าไปหลายสิบลำ งิ้วเนี่ยก็ปาเข้าไปหลายสิบลำ ละครลิเกเนี่ย คือในเรือเนี่ยมีมหรสพ ที่แสดงอยู่บนลำเรือใหญ่ล่องไปรับกันเขาบอก ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไม่ต่ำกว่านะ100 ลำ เพื่อไปนะ ฉลองสมโภชอัญเชิญพระแก้วมรกตเข้ามาไว้ใน นะกรุงธนบุรี จนสืบทอดมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ผมเก็บพระแก้วตลอด ผมเก็บสิ่งที่ผมรู้ประวัติศาสตร์ในขณะที่ หลายๆคนไม่สนใจประวัติศาสตร์เหล่านี้ ถ้าเราจะเก็บอะไรไว้ในบ้านเราต้องรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมีที่มาที่ไปยังไงมีคุณวิเศษยังไง แล้วผมเก็บพระแก้วผมก็รู้สึกว่าชีวิตผม ก็ไม่ขาดเงินไม่ขาดทอง ชีวิตผมก็อุดมสมบูรณ์ จริงไหมคุณแชร์
จริงพี่
นะเนี่ยตั้งแต่ผมเก็บพระแก้วเนี่ย แต่ผมเก็บตลอดนะเนี่ยเจ้าโอเนี่ยหยิบมาให้ดูแล้วคือถ้าผมได้ผมจะสั่งเจ้าโอเนี่ย นี่แค่ส่วนหนึ่งที่อยู่ในนี้นะเนี่ย
หาใช้ดีมาก ช่วงนั้นนะปี75มีขายพระอาทิตย์เสกกันนะ
นี่ อย่างนี้ก่อนเราจะบอกให้ฟังนะทำไมพระแก้วปีนี้จึงยิ่งใหญ่มีอีกนะ มีอีกเยอะผมบอกเลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวหนูหาอัลบั้มแล้วก็ใส่ไว้ถามว่าเหรียญเนี้ยมีความสำคัญยังไงพระแก้วมรกตอ่ะ นะเพื่อนๆฟังนะคือมีใครเคยบอกคุณไหม ว่าเหรียญเนี้ยเขาสร้างทำไม เหรียญเนี้ย สร้างในปี 2475 พระศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์น้อยอยู่กับพิธี ปี 2475 ครบรอบ 150 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ สัญลักษณ์สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์คือพระแก้วมรกต นี่แล้วสิ่งที่ลึกไปกว่านั้นคือรู้ไหมฮะโอแจหาเพื่อนคุยพระแก้วมรกตจะมีพระสององค์ยืนไหว้
แชมป์เกิดมายังไม่เคยไปไหว้เลย
คือจะมีพระสององค์อ่ะอยู่ข้างๆแล้วไหว้พระแก้ว
ก็เหมือนพระโมคคัลลาสารีบุตรว่าพระพุทธเจ้าเลย
รู้ไหมนั่นคืออะไร แล้วที่นั่นจะมียักษ์ วัดพระแก้วจะมียักษ์ แล้วยักษ์เนี่ยหันหน้าเข้า
หันหน้าเข้าหาพระ
นะฮะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ พระแก้วมรกตพระที่ยืนสองฝั่งอ่ะ คือ สัญลักษณ์แทนพระองค์ของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สอง
อืม
เห็นไหม รัชกาลที่หนึ่งขึ้นชื่อด้วยว่าพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
อืม
รัชกาลที่สองพระพุทธเลิศล่านภาลัย คุณเห็นป่ะ รัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าไม่ขึ้นพระพุทธแล้วนะ
อืมใช่
เห็นไหม พระนั่งเกล้าพระจอมเกล้าพระจุลจอมเกล้า
อืม
ไม่มีคำว่าพระพุทธนะครับ พระมหากษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์ที่ขึ้นด้วยพระพุทธมีพระพุทธเลิศล่านภาลัยพระพุทธ นะ ทยอดฟ้าจุฬาโลก ดังนั้นพระที่นะ สร้างนะ ยืนอยู่ข้างพระแก้วมรกตคือสัญลักษณ์ แทน นะรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สอง ทั้งหมดทั้งมวลนะทำไมผมจึงศรัทธาเหรียญพระแก้ว แล้วเหรียญเนี้ยสร้างในปี 2475 กรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาขึ้นในปี 2325 เห็นป่ะครบ200 ปี 2525 ถูกไหม ครบ200 ปีเนี่ยคือ 2525 เห็นไหมเพราะนะฉลองอ่ะ นะ 2325 2475 คือฉลองครบรอบ150 ปี ซึ่ง ในนั้นมีในปีนั้นมีการสมโภชครั้งยิ่งใหญ่ คุณย้อนภาพแล้วนึกไปนะ มีการฉลองสะพาน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีการฉลองรูปปั้น พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้านั่นแหละ และ มีการสร้างเหรียญพระแก้วมรกตเหรียญนี้ ขึ้น เพื่อสมโภชและเฉลิมฉลอง โดยพระเกจิตอนนั้นที่มาปลุกเสก เพราะเปลี่ยนวัดใต้ ปลูกเข็มวัดม่วง นะครับพระเกจิสำคัญสำคัญในประเทศ ปลุกเสกหมด พอจาดพอจงพอคงพออี คุณไปเปิดดูได้เลย ดังนั้นผมจึงบอกว่าเหรียญเนี้ยด้วยความที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นองค์พระแก้วพิธีปลุกเสกพิธีเฉลิมฉลองเครื่องบวงสรวงยิ่งใหญ่ ผมกล้าพูดนะใครที่มีเหรียญนี้ในบ้าน ไม่จน ไม่อดไม่อยาก เห็นป่ะแต่เราด้อยค่าเหรียญนี้ ด้วยเซียนพระบอกว่าไม่แพง แล้วทำไมอ่ะทำไมผมจึงเก็บทำไมผมจึงซื้อทำไมผมจึงบอกกล่าวแล้วไม่ต้องซื้อจากผม แค่อยากจะบอกว่าใครอยากที่จะไม่อดไม่อยาก นี่ครับ พระมหากษัตริย์เราต้องเปลี่ยนเครื่องทรงให้ท่านทุกฤดูมีพระพุทธองค์ไหนในประเทศที่พระมหากษัตริย์เนี่ย ต้องนมัสการเปลี่ยนเครื่องทรงให้บ้างมีแต่พระแก้วมรกตครับ
เป็นตามฤดูนะ พี่เมาผมมีเยอะครับพี่เมา
ดังนั้น รู้ไว้นะครับ ถ้าใครมีคุณจะไม่อดไม่อยาก เห็นไหม ลองไปหานี่นะเก็บกันดู นี่ พี่มีเยอะแล้วถามพี่หน่อยว่า พี่ ฐานะดีไหม
พี่เมาไงพี่เมาที่ก่อนจะกูพี่เอกอ่ะ
เขาจะว่าพี่ฐานะดีไหม นะครับเกิดทันเหรออย่างนี้ครับ นะ เราอะศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นศึกบางระจัน ไม่ว่าจะเป็นประวัติพระนเรศวร เราศึกษาเราจึงรู้รู้ก็เก็บสะสมสิ่งที่รู้ เกิดไม่ทันไม่อยากศึกษาก็ไม่ต้องเล่น ง่ายไหมครับแต่ถ้าจะเล่นจะเสียตังค์ศึกษาจะไม่โง่จะไม่โดนเสียหลอก แค่นั้นเอง ดังนั้นผมศึกษาผมซื้อสิ่งที่ผมศึกษาผมมีความสุขตั้งแต่เสียตังค์แล้วได้ครอบครอง นะผมเล่นพระ นะโดยความที่รู้ในพระเครื่องที่ผมเก็บ นะ ถ้าไม่แน่ใจไม่ชัดเจน คุณเห็นไหมพระที่เซียนเล่นกันหลายๆหลวงพ่อทำไมผมถึงไม่เล่นน่ะ แล้วคุณสังเกตไหม นะพระที่แพงโดยไม่รู้ที่มาที่ไป แพงไม่นาน แต่พระเครื่องแบบเนี้ย คุณไปเก็บสถิติสิ ไม่เคยราคาถูกกว่าในอดีตเลย นะครับ มีความสุขกับการศึกษาและมีความสุขกับการได้ครอบครอง นะ อ้าวอาจารย์โอ๊ตอย่าลืมเช็คไลฟ์ผมนะครับ SK เช็คขอบคุณครับพี่โอ๊ตนะครับ นี่ นะอ้าวมา พี่เกษมหมูปิ้ง เขาถามมาเราไม่ต้องไปตอบโต้โดยแบบนั้นเราไม่ใช้คำหยาบคาย คุณเกิดไม่ทัน คุณต้องบอกแบบนี้นะว่าพี่เนี่ยเกิดไม่ทันคุณทวดของพี่หรอก พี่เกิดไม่ทันบางทีอะพี่เกิดไม่ทันคุณปู่พี่ด้วย แล้วทำไมพี่นับญาติถูกอะ ถ้าพี่เกิดไม่ทันคุณทวดพี่พี่เกิดไม่ทันคุณปู่พี่พี่ไม่ต้องนับญาติ ต้นตระกูลพี่ได้ไหมล่ะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าสิ่งที่เกิดไม่ทัน แล้วเราจะรู้ไม่ได้ เห็นไหม ขนาดต้นตระกูลของคนจีนกงมาจากเมืองจีนมายังไงปู่ทวดเขายังไล่กันถูกเลย
กงมา จากเมืองจีนจริง
ใช่ไหม
ผมยังไม่รู้จักเลย
เขา ยังไล่กันถูกแล้วลูกหลานเขาเนี่ย ถูกป่ะก็ยังกราบไหว้เคารพบูชาบรรพบุรุษ เหมือนกับพระเครื่องนี่แหละครับ เราเกิดไม่ทันแต่เราศึกษาประวัติศาสตร์เราจึงศรัทธาเคารพบูชาใน พระเครื่องในอดีต ที่เป็นตัวแทนของวัตถุมงคล ดังนั้นถ้าใครบอกเกิดไม่ทัน นะคุณก็บอกว่าถ้างานนะคุณเกิดไม่ทันต้นตระกูลโทษนะเกิดไม่ทันโคตรเง่าศักราชเราก็ไม่ต้องไปนับถือ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR